วันแรกที่พิงมาถึง รถตู้จากกรุงเทพจอดฝุ่นตลบกลางลานวัด เธอลงจากรถพร้อมกระเป๋าเดินทางใบโต หน้าบึ้งยิ่งกว่าฝนตก แดดร้อนจนพื้นลานวัดสะท้อนแสบตา เธอยกมือบังแดดก่อนถอนใจแรงๆ แม่บ้าหรือเปล่า ส่งเรามาอยู่บ้านลุงกลางทุ่ง ไม่มีอะไรเลย พิงบ่นกับตัวเองในขณะที่ลุงกำนันมารับพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น มาแล้วเหรอลูก ลุงคิดว่าจะหลงทางซะอีก ลุงพูดเสียงดัง บ้านที่เธอจะอยู่อยู่หลังวัดเดินไปไม่ถึง5 นาที แต่ครุขระจนรองเท้าแบรนด์แทบพัง ระหว่างเดินผ่านนา เธอหันไปเห็นหนุ่มคนหนึ่งกำลังขับรถไถอยู่กลางแดด เขาใส่เสื้อยืดซีดๆกางเกงเลอะดิน หน้าเต็มไปด้วยเหงื่อ พิงเบ้ปากทันที บ้านนอกของจริง เธอพึมพำเบาๆ เหมือนอีกฝ่ายจะได้ยิน เขาหันมามองตาเขม็ง ก่อนตะโกนถาม คนจากกรุงใช่ไหม ถ้าไม่ชินดินก็กลับไปเลย อย่ามาทำหน้ารังเกียจ คำพูดนั้นจี้ใจดำเข้าเต็มๆ พิงหันขวับไปมอง แล้วพูดกลับเสียงแข็ง ฉันจะอยู่ตรงไหนมันเรื่องของฉัน นายไม่ต้องเสือก ลุงกำนันรีบปราม แต่เต้ยหนุ่มรถไถขี้หงุดหงิดเดินหนีไปก่อน นั่นเต้ยหลานลุงเอง ทำงานเก่งแต่ปากไวหน่อยนะ พิงไม่พูดอะไร แค่หันหน้าไปทางอื่น แต่ใจยังเดือด เธอไม่เคยคิดว่าแค่วันแรกก็จะมีเรื่องกับคนบ้านนี้ แถมเป็นญาติห่างๆอีกต่างหาก ตอนเย็นพิงเดินสำรวจหมู่บ้าน เจอเต้ยนั่งซ่อมรถอยู่ข้างๆยุ้งข้าว เธอเดินผ่านแบบไม่สนใจ แต่ดันสะดุดรากไม้จนล้มหน้าขมำ เต้ยมองแล้วหัวเราะ เดินดีๆหน่อยคุณหนู ตรงนี้ไม่ใช่ห้าง พิงปัดดินจากเสื้อ พร้อมปั้นหน้ายักย้าย ตลกมากไหม มาก ขำจนไม่อยากหยุด เต้ยพูดพร้อมยิ้มกวนๆ มันเป็นครั้งแรกที่พิงรู้สึกหมั่นไส้ใครบางคน ขนาดอยากขว้างรองเท้าใส่ แต่ในใจลึกๆ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องรู้สึกมากขนาดนี้ เธอคิดว่าจะอยู่เงียบๆสบายๆ แล้วรอวันกลับกรุงเทพ แต่ดูท่าว่าการมาอยู่บ้านนอกครั้งนี้มันจะไม่ง่ายอย่างที่คิด เช้าวันใหม่ พิงค์ตื่นมาพร้อมเสียงไก่ขันกับกลิ่นข้าวสุกจากครัว เธอเดินงัวเงียออกมาหน้าบ้าน หวังจะเจออะไรดีๆบ้าง แต่ก็ยังเจอหน้าเต้ยอยู่ดี เขายืนล้างรถอยู่หน้าบ้าน น้ำสาดกระเด็นมาโดนเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย จะล้างหรือจะซ้อมยิงปืน พิงค์ตะโกนเสียงดัง เต้ยหันมาเฉยๆ ยืนใกล้เองจะโทษใคร คำพูดกวนๆแบบนั้นทำให้พิงค์หงุดหงิดทุกครั้งที่ได้ยิน พอเข้าวันที่สอง พิงค์ก็เริ่มวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนในเมืองเพื่อระบาย แก ที่นี่น่าเบื่อจะตาย แถมมีแต่คนปากร้าย แล้วหล่อไหมล่ะ เพื่อนถามติดตลก ก็หล่อแบบมอมๆ ถ้าสักตัวดีๆอาจพอดูได้ พิงค์หลุดขำ เพื่อนอีกคนหัวเราะแล้วแกล้งท้า ถ้าคบกับคนบ้านนอกคนนั้นได้ภายใน7 วัน เราเลี้ยงชานมฟรีทั้งปี พิงค์ชะงักไปแป๊บ แต่สายตาเริ่มมีไฟ จริงนะ ได้เลย7 วันเอง เธอวางสายแล้วหันมามองเต้ยที่ยังล้างรถเหมือนเป็นเป้าหมาย ในหัวเธอคิดแผนทันที ไม่ต้องรักก็ได้ แค่แกล้งให้ใจเต้นก็พอ วันต่อมา พิงเอาน้ำมาเสิร์ฟให้เต้ย พร้อมรอยยิ้มแปลกๆ แดดร้อนแบบนี้ดื่มน้ำก่อนนะ เธอพูดเสียงหวานผิดปกติ เต้ยมองหน้าเธอนานแล้วพูดนิ่งๆ ถ้าเธอจะวางยาฉันขอบอกไว้เลยว่าไม่กลัว พิงเบ้หน้าแล้วหัวเราะแห้งๆ ก็แค่หวังดีไม่ได้เหรอ เต้ยเช็ดเหงื่อแล้วพูดแบบตรงๆ ถ้าจะเล่นอะไรขำๆ ฉันไม่ว่างให้เล่น คำพูดนั้นเหมือนท้าทาย ยิ่งทำให้พิงค์อยากเอาชนะใจเต้ยให้ได้ แม้จะเริ่มจากความสนุก เย็นวันนั้น พิงค์เดินไปหาป้าร้านขนม ขอซื้อดอกไม้สด จะไปไหว้พระเหรอลูก ป้าถาม เปล่าข้าจะไปจีบคน เธอตอบหน้าตาย เธอเอาดอกไม้ไปยื่นให้เต้ย ที่กำลังตัดหญ้าหน้าบ้าน เต้ยมองแล้วถอนใจยาว นี่เธอจะทำอะไรกันแน่ บอกมาตรงๆเถอะ พิงยิ้มบางๆแล้วพูดแบบไม่คิดมาก ถ้าฉันบอกว่าอยากคบกับนาย นายจะว่ายังไง เต้ยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบแบบนิ่งๆ งั้นขอถามหน่อย คบจริงหรือคบเล่น พิงเลี่ยงคำตอบแล้วแกล้งหัวเราะ คบแบบ ดูดูกันไปก่อน เต้ยหรี่ตามอง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เอาก็เอา จะได้รู้ว่าใครจะเล่นใครกันแน่ หลังจากตกลงคบกัน พิงก็เดินตามเต้ยไม่ห่างเหมือนเงาตามตัว คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกต บ้างก็แอบซุบซิบ บ้างก็ยิ้มยิ้มแล้วลุ้นให้สมหวัง พิงแกล้งยื่นมือไปจับแขนเต้ย ตอนเดินตลาดนัดเย็น เต้ยสะดุ้งแต่ไม่สะบัด จับมือไว้หน่อย คนจะได้เชื่อว่าคบกันจริง พิงแกล้งพูดลอยๆ เต้ยมองหน้านิ่งๆ ก่อนพูดเบาๆ งั้นจับให้แน่นๆละกันเดี๋ยวหลุด คำพูดสั้นๆแบบนั้นทำเอาพิงหัวใจเต้นแรง แต่ต้องแกล้งนิ่งไว้ คืนนั้นพิงนอนไม่หลับ พลิกไปพลิกมา เหมือนมีอะไรติดอยู่ในอก เธอบอกตัวเองว่า อย่าอินเกินไป แค่พนันเล่นๆอย่าคิดมาก แต่ทำไมพอเห็นหน้าเต้ย ใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะก็ไม่รู้ อีกวันทั้งคู่ไปช่วยงานวัด พิงช่วยแจกน้ำ ส่วนเต้ยถือถังน้ำแข็งตามหลัง ป้าคนหนึ่งพูดเสียงดัง โอ้ย คู่กันจริงๆ เหมือนผัวเมียที่รักกันใหม่ๆ พิงหัวเราะเขินๆ แต่เต้ยทำหน้าเหมือนไม่รู้จะหนีไปไหน แก้มแดงนิดๆ กลางวันแดดร้อนจัด พิงยื่นผ้าเย็นให้เต้ย แล้วเผลอพูดเบาๆ ขอบคุณนะที่ยอมเล่นละครนี้ด้วย เต้ยมองหน้าเธอนิ่งๆ แล้วพูดเสียงเรียบๆ ใครว่าฉันเล่น คำพูดนั้นทำพิงชะงัก เธอไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไร หรือแค่แกล้งพูดไปงั้น เต้ยเดินนำไป ทิ้งให้พิงยืนงงๆอยู่คนเดียว ใจมันเริ่มปั่นป่วนขึ้นเรื่อยๆ วันต่อมาเต้ยเอาข้าวต้มมาวางหน้าห้อง พร้อมโน้ตเขียนด้วยลายมือหวัดๆ เห็นว่าเมื่อคืนไอ กินข้าวต้มร้อนๆจะได้ไม่เป็นหนัก พิงอ่านแล้วใจอุ่นแปลกๆ เธอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย ช่วงเย็น พิงนั่งมองทุ่งนา เธอเริ่มคิดถึงเรื่องเต้ยมากขึ้น จนลืมเรื่องพนันไปเลย ความรู้สึกมันเริ่มจริงเกินกว่าจะเล่นต่อ แต่ก็ยังไม่กล้ายอมรับกับใคร เธอถามตัวเองเบาๆ เรากำลังหลอกเขา หรือหลอกตัวเองกันแน่ ด้านเต้ยเองก็เริ่มเปลี่ยนไป จากคนปากแข็งเริ่มพูดจานุ่มขึ้น จากหน้านิ่งเริ่มมีรอยยิ้ม เขาแอบมองพิงเวลาทำงานบ้าน แอบเก็บรูปเธอไว้ในโทรศัพท์เครื่องเก่าๆ แต่ทุกครั้งที่คิดจะพูดอะไร ก็ต้องกลืนคำลงไป เพราะกลัวว่าจะเจ็บถ้ารู้ว่าเธอไม่ได้จริงใจ ข่าวลือในหมู่บ้านมันไม่เคยเดินช้า โดยเฉพาะเรื่องชวนตื่นเต้นแบบนี้ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พิงค์กับเต้ยเดินตลาด ก็มีคนแอบถ่ายรูปไว้ รูปนั้นถูกส่งต่อในกลุ่มวัด แป๊บเดียวก็ถึงมือแม่ค้า ยายแก่ และเด็กนักเรียน ไอ้เต้ยกับสาวกรุงนั่นคบกันเหรอ เสียงลือดังไปทั่วตลาด พร้อมเสียงฮือฮา สงสัยจะรักจริง เห็นเดินจับมือกันทุกวัน ป้าร้านผักพูดพร้อมยิ้มกรุ้มกริ่ม พิงได้ยินเข้าก็สะดุ้ง ส่วนเต้ยนิ่งไปแวบหนึ่ง แต่ก็พยักหน้าให้คนในตลาด ใช่ครับแฟนผมเอง เต้ยพูดเสียงนิ่งแต่ชัด ทำเอาคนยืนฟังตาค้าง พิงหันไปมองหน้าเขาแล้วหัวใจเต้นแรง ไม่รู้เพราะอะไร เธอแอบคิดในใจ นี่เราทำเกินเลยไปหรือยัง หรือจริงๆเขารู้สึกอะไรขึ้นมาบ้าง หลังจากนั้นใครเดินผ่านก็ทัก ใครเจอก็ยิ้มให้ บางคนถึงขั้นเตรียมขันหมากล่วงหน้า แต่งเลยไหมลูก ป้ารับเป็นแม่ยกให้ฟรีๆ ป้าร้านลาบพูดเสียงดังข้ามถนน พิงยิ้มกลบเกลื่อน แต่ข้างในเริ่มรู้สึกผิดแปลกๆ เหมือนหลอกทั้งหมู่บ้านไปพร้อมกัน คืนนั้นพิงนั่งเงียบอยู่หน้าบ้าน ลมพัดเอื่อยๆ แต่ใจมันร้อนรุ่ม เต้ยเดินออกมานั่งข้างๆ เงียบอยู่นาน ก่อนพูดเบาๆ เธอจะเอายังไงต่อจะเล่นถึงแค่ไหน พิงไม่ตอบทันที เธอสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดแล้วพูดช้าๆ ฉันก็ไม่รู้ มันเริ่มจากเล่น แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม เต้ยหันมามอง แววตาไม่แข็งเหมือนก่อน มีความลังเลซ่อนอยู่ข้างใน ฉันไม่ได้คิดมากนะ แต่กลัวว่าเราทั้งคู่จะเจ็บตอนจบ คำพูดนั้นทำให้ทั้งสองคนนั่งเงียบอยู่นาน จนยุงมากัดก็ยังไม่ขยับ บางครั้งความเงียบก็มีคำพูดมากกว่าเสียงใดๆ มันเหมือนต่างคนต่างกำลังทบทวนว่าที่ทำมาทั้งหมดมันคืออะไรแน่ วันต่อมาเด็กๆวิ่งมาหาพิงค์ยื่นรูปวาดให้ดู เป็นรูปเธอกับเต้ยยืนจับมือกัน พวกหนูชอบพี่ทั้งสองคน อย่าทิ้งกันนะ พิงค์ยิ้มแต่ใจมันสั่น เธอเริ่มกลัวสิ่งที่ตัวเองก่อไว้จะทำให้ใครบางคนเสียใจ สายวันหนึ่ง ขณะที่พิงรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน รถเก๋งคันหนึ่งก็เลี้ยวเข้ามาช้าๆ เสียงเบรกดังเอียด ตามมาด้วยชายหนุ่มหน้าตาดี แต่งตัวสะอาดเหมือนเพิ่งลงจากห้าง เขาเดินตรงเข้ามาหา ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงคุ้นเคย พิงค์ เราคุยกันหน่อยได้ไหม พิงค์เบิกตากว้าง มือไม้ชะงักทันที แทน นายมาทำไม แทนคือแฟนเก่าที่คบกันตอนเรียน คนที่หายไปแบบไม่มีคำลา แล้วอยู่ๆก็มายืนอยู่ตรงหน้า เต้ยเดินออกมาจากในบ้านพอดี สีหน้าเปลี่ยนทันทีที่เห็นแทน สายตามีคำถามแต่ไม่พูด ผมเป็นใครไม่สำคัญ แค่จะมาขอคุยกับแฟนผมสักครู่ แทนพูดพร้อมยิ้มเย็นๆ เต้ยพยักหน้าเบาๆ แล้วเดินเลี่ยงไป แต่แววตายังจ้องมองพิงค์ไม่ละ พิงค์พาแทนไปนั่งที่ศาลาหน้าบ้าน ลมพัดแรงแต่หัวใจกลับหนักขึ้นทุกที นายจะกลับมาทำไม ในเมื่อวันนั้นเป็นคนเดินจากไปเอง แทนจับมือเธอไว้เบาๆ ฉันคิดผิด และฉันเพิ่งรู้ว่าไม่มีใครแทนเธอได้ คำพูดนั้นเคยทำให้พิงอ่อนใจ แต่ตอนนี้มันกลับทำให้รู้สึกว่างเปล่า หัวใจเธอไม่ได้อยู่ที่เดิม มันเคลื่อนที่ไปทีละนิด ตั้งแต่วันที่เต้ยเริ่มยิ้มให้ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว พิงค์พูดเสียงเบาแต่ชัด แทนหน้าเสีย เขามองเธอด้วยแววตาสั่นๆ ก่อนจะลุกขึ้นเงียบๆ เต้ยเห็นแทนเดินออกมา เขาไม่ได้ถามอะไร แค่เดินไปตัดหญ้าหน้าบ้านต่อ ตอนกลางคืน พิงเอาน้ำไปให้เต้ย เธอยืนอยู่นานแต่เขาไม่หันมามอง เมื่อบ่าย ไม่ได้เป็นอะไรนะ เขามาแค่จะขอโทษ พิงพูดเบาๆ เต้ยวางกรรไกรตัดหญ้า ก่อนจะเงยหน้าขึ้น แต่เธอยังไม่ได้บอกว่าเธอรู้สึกยังไง พิงเงียบไปสักพัก ก่อนจะพูดทั้งที่ยังลังเล ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้แค่รู้ว่าไม่อยากให้ใครมาแย่งนายไป คำพูดนั้นทำเต้ยชะงัก เขาไม่พูดอะไร แต่หันหน้ากลับไปแล้วแอบยิ้มจางๆ คืนนั้นพิงนอนคิดถึงหลายเรื่อง เรื่องพนัน เรื่องแทน และเรื่องเต้ย เช้าวันหนึ่ง พิงตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกแปลกๆ บ้านดูเงียบผิดปกติ เธอลุกไปหน้าบ้าน ไม่เห็นเต้ยนั่งกินข้าวเหมือนทุกวัน เห็นแค่จานเปล่ากับจดหมาย ในกระดาษแผ่นเล็กๆ มีลายมือหวัดๆเขียนไว้แค่ไม่กี่ประโยค แต่บีบหัวใจจนแน่น ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักเป็นยังไง แต่เรามันคนละโลก อย่าเสียเวลากับคนอย่างฉัน แค่ประโยคนั้นทำเอาพิงยืนเหม่อไปพักใหญ่ น้ำตาไหลทั้งที่ไม่รู้ตัว เธอรีบวิ่งไปถามลุงกำนัน ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เต้ยออกไปแต่เช้ามืด บอกจะไปทำงานในตัวจังหวัด ไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ คำพูดนั้นเหมือนมีคนเอาอะไรแข็งๆมากระแทกหน้า จุกจนพูดไม่ออก พิงค์นั่งนิ่งที่หน้าบ้าน แดดร้อนแค่ไหนก็ไม่รู้สึก เธอรู้แค่ว่าใจมันหายไป ทั้งหมู่บ้านเริ่มซุบซิบ มีคนพูดว่าเต้ยอกหัก บางคนก็บอกว่าเขาหนีเพราะกลัวผิดหวัง พิงค์ไม่สนว่าใครจะพูดอะไร เธออยากรู้แค่ว่าเต้ยคิดอะไรตอนเขียนจดหมายนั้น เย็นวันนั้น เธอเดินไปกลางนา ที่ที่เคยเห็นเต้ยนั่งมองพระอาทิตย์ตกเงียบๆทุกเย็น เธอนั่งลงตรงนั้น ลมเย็นพัดผ่านหน้าเบาๆ แต่ตาเธอร้อนเผา นายจะหนีไปทำไม ทั้งที่ฉันก็เริ่มรู้แล้วว่าอยากอยู่กับนาย เสียงพูดลอยๆไปกับลม ไม่มีใครตอบ มีแค่เสียงนกกับเสียงหญ้าไหวๆ วันต่อมา เธอไปถามคนรู้จักของเต้ยในตลาด ถามจนได้ที่อยู่ที่ทำงานใหม่ ไม่ลังเลเลยสักนิด เธอขึ้นรถตู้เข้าตัวจังหวัด ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะได้เจอเขาไหม ใจเธอรู้แค่ว่าถ้าไม่พูดตอนนี้ เธออาจจะเสียเขาไปจริงๆ เมื่อถึงอู่ซ่อมรถในตัวเมือง เธอเห็นเต้ยนั่งซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างใน เสื้อเปื้อนน้ำมัน เขาเงยหน้าขึ้นมาเห็นเธอ สีหน้าตกใจเหมือนเห็นผี แล้วหันไปทางอื่นทันที หนีฉันทำไมกลัวอะไร หรือแค่คิดว่าฉันยังไม่พอสำหรับนาย เต้ยเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเสียงเบาๆแต่หนักแน่น ฉันกลัว ว่าเธอจะกลับกรุงแล้วลืมทุกอย่างที่นี่รวมถึงฉัน งั้นฟังให้ดีนะ ฉันไม่กลับถ้านายยังอยู่ที่นี่ คำพูดของพิงค์ทำเต้ยเงยหน้ามองเธออีกครั้ง แววตานั้นเหมือนกำลังสู้กับใจตัวเอง แล้วเรื่องแฟนเก่าละแล้วพนันละแล้วทุกอย่างที่เริ่มจากการแกล้ง พิงค์กัดปากแน่นแล้วพูดทั้งน้ำตา มันอาจเริ่มจากแกล้ง แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้เล่นแล้ว ความเงียบอีกครั้งปกคลุมทั้งอู่ มีแค่สายตาสองคู่ที่พูดมากกว่าคำเป็นร้อย เต้ยยังไม่ตอบ แต่เขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ หยุดอยู่แค่ปลายเท้าเธอ เขาไม่ได้พูดอะไร แต่หยิบผ้าเช็ดมือมายื่นให้แล้วเอ่ยเบาๆ งั้นเรากลับบ้านด้วยกันไหม คำพูดนั้นเบามาก แต่ชัดพอจะทำให้พิงยิ้มทั้งน้ำตา พิงค์กับเต้ยกลับมาถึงหมู่บ้าน พร้อมความเงียบที่มีความหมาย ไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจ ลุงกำนันยิ้มออก เห็นทั้งคู่กลับมาด้วยกัน เหมือนได้ลูกกลับบ้าน คนในหมู่บ้านก็เริ่มกระซิบกันอีก แต่คราวนี้ไม่มีใครแซวแรง แค่ยิ้มให้เงียบๆ พิงค์เริ่มตื่นแต่เช้า ช่วยหุงข้าวซักผ้า ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน เต้ยก็นั่งซ่อมรองเท้าเก่าให้เธอ พูดน้อยเหมือนเดิม แต่ใจดูอบอุ่นขึ้นทุกวัน ชีวิตค่อยๆเปลี่ยนไป จากคนที่อยู่กันเพราะแกล้ง กลายเป็นอยู่กันเพราะคิดถึง เย็นวันหนึ่ง พิงค์ยืนตากผ้าอยู่หลังบ้าน เต้ยมายื่นถุงกล้วยแขกให้เงียบๆ ซื้อมาฝาก เห็นวันก่อนเธอบ่นว่าอยากกิน พิงค์รับมาไม่พูดอะไร แต่ยิ้มจนแก้มตึง ตอนค่ำทั้งคู่มานั่งที่ศาลาเดิมที่เคยทะเลาะกันครั้งแรก เงียบกันอยู่พักใหญ่ ก่อนพิงค์จะพูดขึ้นเบาๆ นายรู้ไหม ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ฉันรู้สึกว่าหัวใจมันนิ่งลง เต้ยมองออกไปที่ทุ่งนา ก่อนจะตอบช้าๆ แต่หัวใจฉันไม่เคยนิ่งเลยนะตั้งแต่เจอเธอ ประโยคนั้นทำให้พิงค์หันไปมองทันที ใจมันเต้นแรงเหมือนตอนแรกๆที่เจอกัน เธอไม่ได้พูดอะไร แค่เอนหัวลงบนไหล่เขาเบาๆ ไม่ต้องขออนุญาต วันต่อมาทั้งสองคนเริ่มช่วยกันวางแผนทำสวนหลังบ้าน อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง เต้ยตั้งใจปลูกมะนาว พิงค์เลือกปลูกตะไคร้กับใบมะกรูด บอกว่าเอาไว้ทำต้มยำ เสียงหัวเราะเริ่มมีมากกว่าเสียงทะเลาะ และทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่เย็นวันหนึ่ง เต้ยเห็นพิงค์นั่งเหม่อ มือถือจดหมายบางอย่างในมือแน่น เขาส่งจดหมายมาอีกแล้วเหรอ เต้ยถามเสียงเรียบ พิงค์พยักหน้า แต่ฉันไม่เปิดดูเลยนะ เพราะไม่อยากเปิดทางให้ใจลังเล เธอวางจดหมายนั้นลงข้างตัว ก่อนพูดด้วยเสียงแน่วแน่ คนที่ฉันอยากอยู่ด้วย คือนายไม่ใช่คนในอดีต เต้ยไม่ได้ตอบทันที เขาหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาแล้วฉีกออกช้าๆต่อหน้าเธอ ถ้าเธอเลือกฉัน ฉันก็เลือกเธอเหมือนกัน เพียงแค่นั้นไม่ต้องมีคำสัญญาอะไรยืดยาว แต่หัวใจมันชัดเจนกว่าเดิมทุกวัน ตั้งแต่วันที่ฉีกจดหมายนั้น พิงค์กับเต้ยก็ไม่เคยพูดถึงอดีตอีกเลย เหมือนทั้งคู่ตกลงกันเงียบๆว่าจะใช้วันนี้ให้ดีที่สุด แล้วปล่อยเรื่องเก่าให้ลมพัดพาไป ชีวิตในหมู่บ้านดูเรียบง่าย แต่กลับทำให้หัวใจอบอุ่นได้ทุกวัน พิงค์เริ่มเก่งงานบ้าน ซักผ้าเร็วขึ้น ไม่บ่นตอนโดนน้ำกระเด็นเหมือนเมื่อก่อน เต้ยเองก็เปลี่ยนไป เขาชอบพูดมากขึ้นนิดหนึ่ง ถึงจะยังไม่ขี้เล่นแต่ก็ไม่แข็งเท่าเดิม เย็นวันหนึ่ง พิงค์หันไปเห็นเต้ยนั่งเย็บผ้าม่านที่ขาด เธอหลุดหัวเราะจนแทบลืมตัว ใครจะคิดว่านายจะเย็บผ้าเป็น เธอพูดไปหัวเราะไป เต้ยเงยหน้าขึ้น ยิ้มมุมปาก ถ้าเย็บใจคนได้ก็คงไม่ต้องเย็บผ้า ประโยคนั้นทำเอาพิงค์นิ่งไปแป๊บ ใจเต้นจนวางช้อนในมือแทบไม่อยู่ วันต่อมา ทั้งคู่พากันเข้าเมืองไปซื้อของ เต้ยยอมขี่มอเตอร์ไซค์ช้าๆ เพราะพิงค์บอกว่าอยากดูวิว เธอซ้อนท้ายแน่นหนา ไม่กลัวล้มแต่กลัวหลุดรักมากกว่า ผ่านร้านดอกไม้ข้างทาง เต้ยจอดซื้อให้ดอกหนึ่ง ไม่พูดอะไรแต่ยื่นให้เฉยๆ นี่มันไม่ใช่แฟนปลอมแล้วใช่ไหม พิงค์ถามตอนรับดอกไม้ เต้ยยิ้มก่อนตอบเบาๆ ปลอมไม่กล้าซื้อให้หรอก ของจริงต่างหาก คำตอบนั้นทำให้พิงค์หันหน้าไปทางอื่น เพราะหน้าเริ่มร้อนเกินจะมองเขาตรงๆ ช่วงบ่ายทั้งคู่กลับมาช่วยกันทำแปลงผักหลังบ้าน พิงค์ปลูกมะเขือ เต้ยลงถั่วฝักยาว เธอหันไปมองหน้าเขาแล้วพูดเล่นๆ ถ้านี่เป็นบ้านของเราจริงๆคงดีเนอะ เต้ยนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพูดเสียงเรียบๆแต่ชัดเจน ก็ทำให้เป็นจริงสิ พิงค์ชะงักไปไม่คิดว่าเขาจะพูดแบบนั้น แต่ก็แอบดีใจในใจลึกๆ จากคนสองคนที่เคยแกล้งรัก ตอนนี้กลับจริงจังจนไม่รู้จะซ่อนความรู้สึกไว้ยังไง ทุกอย่างค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง เหมือนต้นกล้าเล็กๆที่เริ่มมีรากแน่นในดิน คืนนั้น เต้ยเอาผ้าห่มมาให้เธอถึงหน้าห้อง บอกว่าอากาศเย็นลงแล้ว ขอบใจนะ พิงค์พูดเบาๆ แต่ฉันเริ่มอุ่นตั้งแต่มีนายแล้วล่ะ เต้ยไม่ได้พูดอะไร แต่เดินกลับไปพร้อมรอยยิ้มที่เธอไม่ทันได้เห็น ช่วงสายวันหนึ่ง ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตก แต่ในใจพิงค์กลับแจ่มใสกว่าทุกวัน เธอกำลังเตรียมข้าวต้ม ตั้งใจจะยกไปให้เต้ยที่แปลงผัก ทำเหมือนคนในบ้านเดียวกัน แต่ก่อนจะออกจากบ้าน ป้าสายเพื่อนแม่เดินมาพอดี มือถือเปิดจอค้างอยู่ หนูพิงค์ อันนี้มันอะไรจ๊ะ ป้าถามพลางยื่นมือถือให้ดู ในจอเป็นคลิปเก่าๆ ที่เพื่อนพิงค์เคยพูดเรื่องพนันเสียงดัง จีบให้ติดใน7 วัน พิงค์หน้าซีดทันที มือสั่นจนแทบถือชามข้าวไม่อยู่ ใจมันร้อนวูบขึ้นมาทันที หนูหลอกเต้ยเหรอ แล้วนี่เขารู้ยัง ป้าถามเสียงอ่อน พิงค์ไม่รู้จะตอบยังไง น้ำตาค่อยๆไหลลงมาเงียบๆ เหมือนทุกอย่างกำลังพังลง บ่ายวันนั้น เต้ยเดินเข้าบ้านเงียบๆ หน้าตาเรียบแต่ดวงตานิ่งแปลก เขาวางตะกร้าใส่ผักไว้หน้าครัว ก่อนพูดเบาๆ โดยไม่มองหน้าเธอ เพิ่งรู้นะ ว่ารักตัวเองมันเป็นแค่ของเล่นให้คนอื่นพนัน พิงค์รีบวิ่งเข้าไปหาพูดเสียงสั่น เต้ยฟังฉันก่อน ตอนนั้นมันเป็นเรื่องโง่ๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้แกล้งแล้ว ฉันรักนายจริงๆนะ เต้ยหันมามองตรงๆ ดวงตาเขาเหมือนไม่ไว้ใจอีกแล้ว ไม่ได้โกรธแต่เหมือนผิดหวังลึกๆ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าทุกอย่างที่ผ่านมาไม่ใช่แผน พิงนิ่ง ไม่มีคำแก้ตัว มีแต่ความจริงที่อยากจะบอก ฉันเคยหลอกนาย แต่ตอนนี้ฉันไม่หลอกใจตัวเองแล้ว คืนนั้น เต้ยไม่กลับเข้าบ้าน เขาไปนอนเถียงนา ทิ้งให้พิงนั่งรอจนถึงเช้า เธอเดินไปหาที่ทุ่ง เจอเขานั่งนิ่งมองฟ้าสีเทา มือกำหญ้าแห้งไว้แน่น ฉันไม่โกรธหรอก แค่เจ็บ ที่เราทั้งคู่กำลังจะไปได้ดี พิงนั่งลงข้างๆ ลมแรงจนผมปลิวเข้าหน้า เธอไม่ปัดไม่พูด นายจะให้อะไรฉันก็ยอม แต่ขออย่าไล่กันตอนนี้ เต้ยมองเธอครู่หนึ่ง แววตาอ่อนลงนิดๆ แต่ยังไม่พูดอะไร เย็นวันต่อมา เต้ยยังไม่ค่อยพูด แต่ก็กลับมากินข้าวที่บ้านเหมือนเดิม พิงค์ทำทุกอย่างเหมือนปกติ ไม่อ้อนไม่ง้อ แต่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกทุกวัน เธอเขียนจดหมายสั้นๆใส่กระเป๋าเสื้อเขาทุกเช้า ไม่พูด แค่เขียนว่าขอโทษ1 สัปดาห์ผ่านไป เต้ยยังไม่ยิ้ม แต่ไม่หันหลังให้เหมือนตอนก่อนหน้า เช้าวันหนึ่ง เขายื่นกระดาษแผ่นเล็กๆให้พิงค์แค่ประโยคเดียวสั้นๆ จะให้โอกาส แต่ครั้งนี้ไม่เล่นแล้วนะ น้ำตาพิงค์ไหลเงียบๆ เธอพยักหน้าแรงๆ หลังจากเต้ยให้โอกาส พิงค์ก็ไม่เคยทำให้เขาผิดหวังอีกเลย เธอตื่นเช้ามาทุกวัน หุงข้าวล้างจาน เหมือนอยู่บ้านตัวเองจริงๆ เต้ยเองก็เริ่มกลับมายิ้ม พูดมากขึ้นทีละนิด จนป้าข้างบ้านยังแอบสังเกตได้ เย็นวันหนึ่ง พิงค์นั่งมองท้องฟ้ากับเต้ย ลมพัดเอื่อยๆกลิ่นหญ้าโชยเบาๆ นายเคยคิดอยากแต่งงานไหม พิงค์ถามเสียงเรียบ เต้ยนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนตอบสั้นๆแต่ตรงใจ อยาก แต่ต้องมั่นใจก่อนว่าเขารักจริง พิงค์หันไปมองหน้าเขา น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว แล้วถ้าคนคนนั้นยอมอยู่ที่นี่ไปตลอดละ เต้ยหันมาสบตาเธอ แล้วพูดแผ่วๆแต่หนักแน่น งั้นก็ไม่ต้องรออะไรแล้ว ไม่กี่วันถัดมา ทั้งหมู่บ้านแทบแตกตื่น เมื่อเต้ยขี่รถเครื่องไปวัดแต่เช้า พอถึงบ่าย เสียงลือก็วิ่งเร็วกว่าน้ำ เต้ยขอพิงค์แต่งงานแล้ว ทุกคนเตรียมขันหมากกันเอง มีแห่มีขบวนมีข้าวหลามครบสูตร พิงค์ยืนอยู่หน้าบ้าน ใส่ผ้าถุงของยาย หน้ายิ้มแบบเขินๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เต้ยเดินเข้ามาพร้อมพวงมาลัยในมือ ก้มลงให้เธอพร้อมพูดเบาๆ ขอโทษที่เคยไม่เชื่อใจ ต่อจากนี้ฉันจะไม่หนีเธออีก เสียงปรบมือดังลั่น เด็กๆวิ่งรอบบ้าน หมาก็เห่าร่วมงานเหมือนรู้ว่ามีเรื่องดีเกิดขึ้น งานแต่งไม่ได้ใหญ่โต แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความดีใจ แม่เต้ยพูดกับแม่พิงค์ ฉันไม่รู้ว่ามันเริ่มจากยังไง แต่ตอนจบมันดีจริงๆ หลังงานแต่งทั้งคู่ย้ายไปอยู่หลังบ้านลุงกำนัน เริ่มทำแปลงผักจริงจัง เต้ยปลูกพริก พิงค์ดูแลตะไคร้ บางวันก็มีคนมาซื้อถึงบ้าน ทั้งคู่ไม่หวือหวา ไม่หวานจนเลี่ยน แต่มั่นคงแบบที่ไม่ต้องพิสูจน์อีกต่อไป คืนหนึ่งใต้แสงดาว พิงค์ถามเต้ยเบาๆก่อนจะหลับ ถ้าย้อนกลับไปได้ นายจะยังยอมคบกับฉันที่เริ่มจากพนันไหม เต้ยยิ้มมุมปากแล้วพูดสั้นๆแต่ทำให้ใจเธอสั่น ถ้ามันพามาเจอวันนี้ฉันยอม และนั่นคือคำตอบสุดท้ายที่ไม่ต้องแกล้งรักอีกต่อไป